สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับกับผมนะครับอ้ายนิยมเจ้าของเพจสวนน้องโอมนะครับ มื้อนี้ก็ มาสีข้าวเนาะครับพี่น้อง สีข้าวสองล้านแล้วครับว่าหั่นข้าวข้าวเจ้าตอนนี้ข้าวเหนียว นี่คือตอนนี้เขากำลังสีข้าว นี่ผู้มัดเนาะครับเนาะข้าสิได้เป็นข้าว ข้าสิได้เป็นข้าวให้พี่น้องได้กินเนาะครับนี่แหละครับ ยุ่งยากส่ำใดครับพี่น้องเบิ่งเอา โอ้พ่อใหญ่เฒ่าคือสิหมานเนาะ
เออเอา
หมานบ่หมานบ่เบิ่งกันน่ะนี่
โอ้มันอยู่มันอยู่
สีเข่าสีเข่าให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อ่าคาดเนี่ย
โอ้ พี่น้องบ้านหนองวังแฮก็มาเนาะครับเนาะ เออ พ่อใหญ่ประยุทธ์เอ้ยเบิ่งเด้อข้าสิได้ข้าสิได้เข่าขึ้นเล่า ผู้น่ะขายก็ขาย อยากให้รัฐบาลนะครับเนาะเห็นใจบ้างแน่ค่าสิได้เข่าขึ้นเล่าไหมพี่น้อง ขายบ่พ่อใหญ่เฒ่า
ไป
โอ้ แต่ว่าก็เฮ็ด เพราะว่ามันเป็นเนื้อต้องกิน
อาชีพเป็นอาชีพ
เป็นอาชีพบ่ครับ นี่นะครับสีเข่า นวดเข่าสีเข่า สีเป็นเม็ดมาแล้วก็สิมามัดใส่สอบนะครับพี่น้อง ใส่สอบแล้วก็สิขนใส่รถบรรทุกไปเก็บ ที่ยุ่งเข่านะครับเล่าเข่า ปีหนึ่งเขาก็สิได้เฮ็ดนาเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ วู้หมานเข่าตอนไหนครับพี่น้อง